สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin เชิงลึกนะ เรียกได้ว่าเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็เรียกว่าสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็ลงไปแตะนะที่ระดับประมาณสัก 54,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งใครตื่นมาเห็นแดงๆแบบนี้แล้วนั้นเนี่ย ใจไม่ดีนะ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็มนะ และเจาะลึกข้อมูลย้อนหลังไป หลายปีนะว่า Bitcoin จะลงต่อหรือแค่พักฐานนะ พร้อมกับเทียบข้อมูลสำคัญหลายอย่างนะ ทั้งตัว Trend Line นะเส้น 200 Daily Moving Average นะหรือว่าค่า Dominance ของตัว Stablecoin แล้วก็ ROI ต่างๆนะ Year to Date แล้วก็ผลตอบแทนหลัง Halving นะ บอกเลยว่า เข้มข้นนะ ใคร ดูนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็เช่นเคยนะ วิดีโอนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ ตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ย ก็วิ่งขึ้นมาที่ระดับประมาณสัก 57,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC แล้วนะ เมื่อเช้าก็เรียกว่าทำตกอกตกใจเลยนะ แต่ลงไปที่ระดับประมาณสัก 54,300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเราจะ ตัวดู Bitcoin นะครับเทียบนะกับเส้น trend line ตอนนี้นั่นเนี่ย Bitcoin ยังลงมาแตะนะที่ระดับเส้น trend line ตรงนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาแตะประมาณสัก 3 รอบแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบนะกับในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ย ก็ถือว่า เป็นช่วงที่แตะเส้น trend line แบบนี้เหมือนกันอยู่นะครับ ซึ่งในปี 2019 นั้นเนี่ยมีความเหมือนนะกับในปี 2024 นะตรงที่ว่าเป็นช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในปี 2019 เนี่ย ตัวราคาของตัว Bitcoin ลงมาแตะนะที่เส้น trend line ตรงนี้ประมาณสัก 4 ครั้งนะครับ ก่อนที่จะทะลุนะเส้น trend line ตรงนี้ไปนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 202 วันนะ เรียกว่า ขึ้นไปแตะนะครับ สามารถที่ทะลุเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยประมาณ ช่วงต้นปี 2020 เลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ ทะลุนะเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปนะ ก่อนจะเจอ ช่วงโควิดในเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ ย่อตัวต่ำลงมาก่อนที่จะเป็น bull run ถัดไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 200 วันนะตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดทำซ้ำนั้นเนี่ยก็คงจะเห็นว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะใช้เวลายาวไปจนถึงประมาณสัก ช่วงตุลาคมปี 2024 เลยนะ ก่อนที่จะทะลุนะที่เส้น trend line ข้างบนตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ นั่นก็คือจุดหนึ่งนะที่น่าจับตามองนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าจับตามองนะก็คือเส้นที่เส้น 200 daily moving average นะครับ ถ้าเกิดเราดู ตอนนี้นะเนี่ยราคาตัว Bitcoin ก็เรียกว่าย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น 200 daily moving average แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยที่เส้น200 daily moving average นะครับราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณสัก 58,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเทียบดูนะตั้งแต่ช่วงย้อนหลังกลับไปนะเดือน ช่วงกลางปีนะ 2023 เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นช่วงนะที่ ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว Bitcoin นะก็ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 200 Daily Moving Average นะครับครั้งล่าสุดนะที่เราเห็นตัว Bitcoin ย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น 200 Daily Moving Average นั่นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นนะที่ช่วงประมาณสัก เดือนตุลาคมนะปี 2023 เลยนะครับ และก็จะสังเกตเห็นว่าในช่วงประมาณซัมเมอร์ของฝรั่งนั้นเนี่ยก็คือช่วงประมาณ June July เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยจะเป็นช่วงที่ย่อตัวต่ำลง มานะเราเห็นแบบนี้ในช่วงเดือน ในช่วงปี 2023 นะตอนนั้นเองเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ก็เรียกว่าย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 200 Daily Moving Average นั้นเนี่ยใช้เวลานะประมาณสัก 63 วันนะกลับขึ้นไปอยู่เหนือเส้น 200 Daily Moving Average นั้นเนี่ยก็คือประมาณเดือนตุลาคมนะซึ่งก็ timing ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะกับข้อมูลเมื่อกี้ที่ผมอัปเดตให้ดูนะว่าสามารถที่จะทะลุนะเส้น trend line ตรงนั้นได้เนี่ยประมาณสักเดือนตุลาคมนะตรงนี้เองนะเนี่ยถ้าเกิดเราจะวัดนะก็ ตกประมาณสักเดือน กันยายนตุลาคมเหมือนกันนะถ้าเกิดทำซ้ำเหมือนกับในช่วงปี 2023 นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าในช่วงประมาณสักซัมเมอร์ฝรั่งนะ June July เนี่ยจะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะเหมือนช่วงปี 2013 นะตอนนี้เราก็เห็นว่าย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูนะในช่วงปี 2021 นะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ก็เรียกว่าย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น 200 Daily Moving Average นะก็เกิดขึ้นนะในช่วงประมาณเนี่ยครับ June July ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าย้อนไปดูอีกนะในช่วงปี 2019 นะอย่างที่บอกก็คือเป็นปีที่มีสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกับปี 2024 เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะก็ยังสังเกตเห็นนะว่าตัวราคาตัว Bitcoin เนี่ยเรียกว่า ย่อตัวนะต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงเดือน June เดือน July นะครับแล้วก็ กลับมาต่ำนะกว่าเส้น 200 Daily Moving Average นะครับวิ่งขึ้นไปนะพยายามที่จะทะลุขึ้นไปนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไป เป็น bull run ได้นะครับอยู่เหนือเส้น 20 Daily Moving Average ตรงนี้ได้นะเส้นสีแดงตรงนี้ได้นะแต่สุดท้ายก็ย่อตัวต่ำลงมานะก่อนที่จะทะลุขึ้นไปอีกนะแล้วก็เจอโควิดนะช่วงนั้นก็ย่อตัวต่ำลงมานะตอนนั้นถ้าไม่มีโควิดในช่วงนี้เนี่ยตรงนี้การวิ่งขึ้นตรงนี้นั้นเนี่ยน่าจะเป็นการวิ่งขึ้นที่กลายเป็น bull run นะก็จะสังเกตเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมาตั้งแต่เดือนตุลานะจนกว่าจะ กลับวิ่งขึ้นไปได้นั้นเนี่ยใช้เวลานะประมาณ 9 เดือนเลยทีเดียวนะ ซึ่งก็เป็นการย่อตัวใน macro trend นะเทรนใหญ่นั้นเนี่ยก็คือว่าเป็นการวิ่งขึ้นอยู่นะแต่ว่าในช่วง การย่อตัวตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็นการย่อตัวที่ ต่ำนะกว่าเส้น 200 Daily Moving Average นะครับลองวัดดูอีกทีนะตั้งแต่จุดสูงสุด จนกลับขึ้นมาทะลุตรงนี้ได้เนี่ย ใช้เวลานะค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะ ประมาณ 300 วันเลยนะประมาณ 300 วันนะ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบนะ จากจุดสูงสุดนะไปอีกประมาณสัก 300 วันนะในช่วง cycle นี้นะ ก็ไปตกประมาณสัก ต้นปีนะต้นปี 2025 เลยนะก่อนที่จะทะลุลงไปได้ก่อนที่จะทะลุ ขึ้นไปเป็น bull run ได้นะก็ใช้เวลาประมาณสัก เรียกว่าประมาณสัก 9 เดือนเลยทีเดียวนะเกือบ ปีเหมือนกันนะ นั่นก็เป็นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆเห็นนะเทียบกับในช่วงปี 2019 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูย้อนกลับไปนะเทียบกับในช่วง ปี halving อีกหนึ่งปีก็คือปี 2016 นะจะสังเกตเห็นว่าราคาของตัว Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมา test นะที่เส้น 200 Daily Moving Average นะจะสังเกตเห็นว่าการย่อตัวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะช่วงเดือน June นะเดือน July นะช่วงซัมเมอร์ของฝรั่งนะแต่ว่าตอนในปี 2016 นั้นเนี่ย เราเห็นว่าตัว Bitcoin ไม่ได้อยู่ต่ำนะกว่าเส้น 200 Daily Moving Average นะแค่กลับลงมา test นิดหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถที่จะ วิ่งต่อขึ้นไปได้นะครับ ย้อนกลับไปดูในปี 2013 นะช่วงประมาณ ช่วงเดือนเดียวกันนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงนะที่ Bitcoin ก็ย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น กลับลงมาต่ำนะกว่าเส้น 20 เส้น 200 Daily Moving Average เหมือนกันนะในช่วงนี้ ดังนั้น แต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ต่ำกว่าตรงนี้ไม่กี่วันนะครับจากนั้นก็ทะลุขึ้นไปนะ ผมคิดว่าจุดหนึ่งที่น่าจับตามองในไซเคิลนี้ก็คือว่าต้องมาลุ้นกันนะว่าตัว Bitcoin นั้นเนี่ยภายในเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี้นั่นเนี่ย จะสามารถที่ทะลุนะที่เส้น 200 Daily Moving Average ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สามารถที่ทะลุเส้น 200 Daily Moving Average เส้นสีขาวตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยมีแนวโน้มนะว่าจะทำซ้ำเหมือนกันในช่วงปี 2019 นะเพราะช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ เฟดก็มีการที่จะค้างดอกเบี้ยไว้นะแล้วก็ ย่อตัวมีช่วงเป็นช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันนะคล้ายๆนะกับช่วง ไซเคิลนี้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสำหรับตัว Bitcoin นะ ถ้าเกิดเราดูอีกตัวหนึ่งก็คือผลตอบแทนนะตัว Bitcoin Year to Date ROI นะของปี 2024 นั่นเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเราลองเทียบนะกับปี 2017 นะแล้วก็ปี 2013 นะซึ่งก็เป็นปี 1 ปีหลัง Bitcoin Halving นั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่า มีเทรนที่ค่อนข้างคล้ายกันนะจะสังเกตเห็นว่าในช่วงประมาณ time frame ช่วงเนี้ย ตัวราคาตัว Bitcoin เนี่ยจะย่อตัวต่ำลงมานะ ROI นะ Year to date ROI นะจะย่อตัวต่ำลงมานะสังเกตเห็นเส้นข้างบนนะปี 2013 ก็ย่อตัวต่ำลงมาประมาณช่วงนี้นะ เส้นสีฟ้าตรงนี้ปี 2017 ก็ย่อตัวต่ำลงมาช่วงนี้นะแล้วก็เส้นสีเขียวปี 2021 ก็ย่อตัวต่ำลงมาช่วงนี้นะดังนั้นค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะถ้าเทียบนะกับใน cycle ในปี 2017 แล้วก็ ปี 2013 แล้วก็ปี 2021 นะที่จะสังเกตเห็นว่าตัว Bitcoin จะย่อตัวต่ำลงมาในช่วงนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin หลังจาก halving นั้นเนี่ย เส้นสีเขียวตรงนี้ก็คือ เป็นผลตอบแทนตัว Bitcoin cycle ปัจจุบันนะครับหลังจากที่ halving เกิดขึ้นในช่วงเดือน เมษายนที่ผ่านมานะจะสังเกตเห็นว่า cycle นี้เนี่ยทำผลตอบแทนได้ต่ำนะกว่าทุก cycle ที่ผ่านมาเลยนะครับก็เป็น cycle ที่หลัง halving แล้วทำผลตอบแทนได้ต่ำนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าไม่มี cycle ไหนเลยนะที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดได้ภายในปีที่เป็นปี halving นะ cycle นี้ก็เป็นครั้งแรกนะดังนั้น ก่อนหลังจากที่ทำจุดสูงสุดแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะเห็น การย่อตัวอย่างรุนแรงแบบนี้นะแล้วก็ทำจุดต่ำสุดนะต่ำกว่า2 cycle ที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลอื่นๆนะอย่างเช่นตัวเทียบกับข้อมูล macro นะก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานนะที่ปัจจุบันอยู่ที่ระดับประมาณสัก 4.1% นะที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ แท่งสีแท่งเทียนเนี่ยก็คือราคาของตัว Bitcoin นะ จะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่าในอดีตที่ผ่านมานะในช่วงที่อัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้นไปแบบนี้นะเส้นสีส้มตรงนี้นะจะสังเกตว่าเป็นช่วง ที่ Bitcoin ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะ Bitcoin เองยังไม่เคยผ่านประสบการณ์ทางด้าน Macro Economic เยอะนะเราไม่มีข้อมูลเยอะนะว่าในอดีตที่ผ่านมาที่มีอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นแบบนี้ซึ่งก็คือช่วงที่เกิด recession นั่นแหละ ราคา Bitcoin จะเป็นยังไงนะเรามีข้อมูลก็คือครั้งเดียวในช่วงปี 2020 นะที่ย่อตัวต่ำลงนะดังนั้นในช่วงนี้เองนั้นเนี่ยตัวอัตราการว่างงานก็ เริ่มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปนะดังนั้นต้องจับตาดูกันว่าราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยจะทำซ้ำ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2020 หรือเปล่านะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดู วันนี้ครับผมเองก็จะเอาข้อมูลมอนิเตอร์นะการเคลื่อนไหวนะราคาของตัว Bitcoin มาแชร์เพื่อนฟังเป็นประจำนะเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะแล้วก็พิเศษเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมสามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยนะ ล่าสุดผมมีทำคลิปพิเศษนะเพื่อที่จะดูจุดกลับตัวสำคัญของตัว Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ